เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแพงตาครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับผมครับ
ครับคุณสุเชษฐ์ครับเช้าวันนี้เอง เซ็ต Index บวกขึ้นมาได้นะครับรับกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เริ่มลดน้อยลงนะครับขณะที่ปัจจัยต่างประเทศยังมีความเสี่ยงอยู่ตรงนี้เรามีมุมมองยังไงบ้างครับ
ในแง่ของงาน research เนี่ยมอง มองปัจจัยเป็นลักษณะของการแกว่ง
ครับ
แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ระดับหนึ่งห้าหกสามแนวรับอยู่หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ในแง่ความคิดผมเนี่ยในแง่ของการมองเนี่ยว่า ดูในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีนั้นพยายามที่จะยืนให้เหนือหนึ่งห้าห้าศูนย์ให้ได้ ใช้ปัจจัยหลายๆปัจจัยที่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเทรดหมุนเวียนการเทรดอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นก็คือปัจจัยในการหมุนอย่างไรก็ตามเนี่ยให้ความคิดไว้อย่างหนึ่งก็คือถ้า หลุด กรอบบนเนี่ยกรอบบนเนี่ยถ้าทะลุผ่านหนึ่งห้าหกศูนย์ไปได้สวยแล้วก็จะไปเล่น หนึ่งพันหกร้อย ได้แต่ถ้ากรอบล่างเนี่ยถ้าหลุดต่ำกว่าหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ลงไปข้างล่างหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ลงไปข้างล่างให้ระมัดระวังตัวอันนั้นจะเป็นในแง่ร้ายเลยกรอบโดยส่วนใหญ่จะเล่นระหว่าง หนึ่งห้าสี่ศูนย์ หนึ่งห้าสามศูนย์กับหนึ่งห้าหกศูนย์เนี่ยเป็นกรอบเหวี่ยงนะครับตลาดจะเหวี่ยงไปตามสถานการณ์ ของข่าวนะครับข่าวตอนนี้มีข่าวสำคัญในบ้านเราก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองที่มีกันทุกวันในตอนเย็นอะไรเหล่านี้นะครับก็โอเคก็น่าเป็นในแง่อุตสาหกรรมในแง่ปัจจัยอันหนึ่งที่ค่อนข้างดีคือผลการงานออกมาในทิศทางค่อนข้างดีมากนะครับค่อนข้างดีมากในกลุ่มอุตสาหกรรมหลายกลุ่มอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มอุตสาหกรรมของปิโตรเคมนะครับปิโตรเคมเนี่ย ไอ วี แอล เด่นนะครับ พี ที ที จี ซี เด่นและ วี เอ็น ที เด่นนะครับราคาเป้าหมายเนี่ยถ้ามองไปไกลๆ ไอ วี แอล นั้นอาจจะได้ถึงระดับราคา หกสิบห้า บาทนะครับ พี ที จี ซี ได้ถึงราคา แปดสิบ บาท และก็ วี เอ็น ที ได้ถึงราคา ห้าสิบ บาท ในกลุ่มพาณิชย์เนี่ยที่โดดเด่นมากมี Global กับ Dio Home นะครับที่มีลักษณะโดดเด่นนะครับผลการงานใน Global นั้นถ้ามองไกลหน่อย สามสิบ บาทใน Dio Home สามสิบห้า บาทน่าจะได้เห็นกลุ่มอุตสาหกรรมของเดินเรือไม่ว่าสามเรือเลยฮะ พี ซี อาร์ ซี แอล ที ที เอ เด่น นะครับ พี ซี เนี่ยมองไกลถึงระดับ สี่สิบ บาท อาร์ ซี แอล แปดสิบ บาท แล้วก็ ที ที เอ ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับสามกลุ่มนะสามตัวอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นมองในกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับประกอบด้วยเดลต้าฮานาและคงเจริญ คงเจริญเนี่ยมองได้ถึงระดับราคาร้อยฮานาเก้าสิบบาทนะครับส่วนเดลต้านั้นยังเป็นลักษณะการแกว่งอยู่ นะครับก็เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างออกมาในทิศทางผลการงานนะครับมีกลุ่มหนึ่งออกกลุ่มสุดท้ายเดี๋ยวลืมพูดไปเป็นกลุ่มของ โรงพยาบาล นะครับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยต้องยอมรับว่าผลการงานครั้งนี้ออกมาเด่นมากนะครับมาเกือบทุกตัวในตัวหุ้นอย่างไรก็ตามตัวบางกอกเชนดูโดดเด่นมาก บี ซี เอส นะครับบางกอกเชนดูเด่นโดดเด่นมากราคาเป้าหมายเนี่ยมองขยับขึ้นไปที่ระดับ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทได้เลย อย่างไรก็ตามงาน research ว่าครั้งนี้เนี่ยออกหุ้นมาตัวหนึ่ง เอส ซี จี พี นะครับอันนี้เป็น packaging ในกลุ่มของปูนใหญ่นะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยถือกลางยาวระดับราคาแทมเทคนิคเนี่ยแนวต้านอยู่ระดับเจ็ดสิบสองบาทขยับขึ้นเป็นเจ็ดสิบห้าบาทก็ยังได้นะตาม fundamental เนี่ยได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะครับแนวรับที่สำคัญอยู่ระดับหกสิบแปดบาทเป็นหุ้นที่มาพร้อมกับการ packaging มาพร้อมกับที่โควิดยังไม่หายไปนะครับ เอส ซี จี พี เป็นหุ้นที่ดูลักษณะของการโดดเด่นมากครับใน เอส ซี จี พี เรียนแนะนำนะครับก็อันนี้คือ ห้าหก กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่มาจากผลการดำเนินงานที่ออกมาแล้วก็ดูความโดดเด่นของตัวกราฟด้วยครับผมครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณ
มากนะ
ขอบพระคุณ
ครับ
คะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่
ผม
ครับ
ะนะคะภาพรวมในช่วงนี้นะคะ อาจจะยังคงมีภาพของปัจจัยบวกภายในประเทศเนี่ยผลักดันไปได้นะ แต่ก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะ
ครับ
ดังนั้นคำแนะนำของพี่สุเชษฐ์ก็ดูเหมือนว่าจะต้อง selective buy แหละ แล้วก็ให้ไฮไลท์มาด้วย
ใช่ครับ ก็อาจจะต้องเกาะกลุ่มที่ยังมีผลประกอบการดีต่อเนื่องด้วยนะครับ
ค่ะ